นี่เป็นอุทกภัยใหญ่จริงๆของชุมพร ถึงแม้จะประสบปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้ง เส้นทางสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะถูกตัดขาดอยู่บางที แต่เท่าที่ติดตาม ไม่น่าจะเคยมีครั้งไหนที่ใหญ่ถึงขนาดนี้มาก่อน อาจจะเป็นรอบ สิบ ปีจริงๆ
เริ่มใหม่ อีกกี่ครั้งก็ยังไม่สายถ้าชีวิตคนเรา วันนี้ยังไม่ตายก็ต้องสู้ไป ชะตา กำหนดเองไม่รอใครๆรู้ต้องมีสักวัน ไม่หันหลังกลับไป ง่ายๆเมื่อวันนี้ยังมีความหวังต้องทุ่มเทพลังที่มีสู้ร้อยที่ต้องมีสักหน กัดฟันทนให้ได้รางวัล บทชีวิตแม้มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตายังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวังที่ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง เมื่อวันนี้ยังมีความหวังต้องทุ่มเทพลังที่มีสู้ร้อยที่ต้องมีสักหน กัดฟันทนให้ได้รางวัล บทชีวิตแม้มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตายังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวังที่ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง เมื่อวันนี้ยังมีความหวังต้องทุ่มเทพลังที่มีสู้ร้อยที่มันต้องมีสักหน กัดฟันทนให้ได้รางวัล บทชีวิตแม้ม มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตายังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวังที่ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีชีวิตแม้มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตายังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวังที่ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไรน้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเนื้อไหลบ่า นาไหลลมจม ดินโคลนถล่ม ทลายลุ่มเจ้าพระยา ท่าจีนปิงวังยมน่านยันโค้งชีมู น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เขื่อนข้าว่าสูงตลิ่งใจสูงกว่า คนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฟันต้องมีสักวันจะผ่านพ้นมันได้ มีสักวันจะผ่านพ้นไปได้เอง น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทย
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ทั้งวันกับอีกหนึ่งวันนะครับกับวันวันนี้วันอาทิตย์นะครับกิจกรรมในการช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับใน พื้นที่ประสบภัยของอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับทั้งวันและวันนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณเวลาก็ทุ่มกว่าๆนะครับเรายังไม่เสร็จน้ำข้างในยังเยอะอยู่ครับในพื้นที่ของอำเภอสวีนะครับแล้วก็วันนี้เราได้พี่ๆนะครับทีมงานหลายๆคนนะครับ จากอำเภอหลังสวนครับนะครับเป็นตั้งแต่เป็นพี่โจ้นะครับที่อยู่หลังสวนนะครับสามสหายไหลซิ่งนะครับ พี่โออีกคนนึงนะครับที่ ให้การสนับสนุนมานะครับเพื่อต้องการเข้ามาดู ที่พื้นที่อำเภอสวีนะครับได้ติดต่อผ่านเข้ามาหาผมนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่สนับสนุนเข้ามา ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆหลายๆคนตัวนี้ เรายังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปดูพื้นที่นะครับตอนนี้เราด้านข้างในเนี่ยรถผ่านไม่ได้นะครับเราต้องเอาเรือนะครับขนส่งเสบียงเข้าไปทั้งที่ดึกแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ยังตกหล่นอยู่ที่ยังไม่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาทีนะครับเราก็ดูแลพื้นที่ตลอดนะครับแล้วก็กิจกรรมวันนี้รายละเอียดต่างๆบรรยากาศเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูกัน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไรน้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเนื้อไหลบา นาไหลลมจม ดินโคลนถล่ม ทลายลุ่มเจ้าพระยา ท่าจีนปิงวังยมน่านยันโค้งชีมู น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
ก็ก็จะเป็นพื้นที่ที่เรือไปไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำมันเริ่มตื้นขึ้นข้าวมีแล้วใช่ไหม
จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
เทเทลงอย่างเดียวที่มันตัดขาดเพราะตัดขาดตรงเนี้ย
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เขื่อนข้าว่าสูงตลิ่งใจสูงกว่า คนไทยทั่วลา ส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของ